สวัสดีครับ ตาสุขีรีนะครับ วันนี้พาท่านมารับประทานกะเพราไข่เจียวนะครับไปเห็นข้าวนับรับประทานนะครับ ก็ลองดูครับนี่กำลังเจียวไข่นะครับ เอาไข่ใส่แล้วก็มีหมูนะครับ มีกุนเชียงนะครับ มีหมูยอ มีพริกนะครับ มีแครอท มีหอมก็ใส่สารพัดนะครับ ใส่แล้วก็ตีคนไข่ให้เข้ากัน จุดไฟนะครับ เอาน้ำมันใส่ รอให้น้ำมันเดือดนะครับ น้ำมันเดือดแล้วก็คนให้เข้ากัน ก็เอาไข่ใส่เลยนะครับเจียวนะครับกำลังเจียวนะครับ ก็เป็นเมนูที่ทำง่ายนะครับ แล้วก็มีประโยชน์ แล้วก็ รับประทานง่ายนะครับ ไม่ต้องลำบาก มากมายนะครับ มีไข่ มีข้าวนะครับ มีกะเพราครับเอากะเพราราดข้าวก่อนนะครับ ใส่ ถ้วยพลาสติกนะครับ เดี๋ยวนี้สะดวกสบายนะครับ ก็รอให้ไข่เหลือง พอไข่สุกแล้วก็กลับนะครับ เอาทั้งสองด้านนะครับ ด้าน บนด้านล่างให้เหลืองให้สุกนะครับ พอสุกก็เอาไข่ขึ้นนะครับ ไข่ขึ้นก็พยายามให้น้ำมัน มันติดน้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าน้ำมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากนัก ครับ เสร็จแล้วก็เอาใส่มา ในถ้วยอีกครั้งหนึ่งเสร็จครับ อร่อย